น้ำเต้าหู้
รับเกาะรับเกาะมึงโทรไปดิเกาะตัวละเท่าไหร่วะ
เลทเท่าไหร่คะ
rate 5,000 rate 5,000
มันบอกว่า4,500ไหว
ไม่
4,500 ได้ไหมเอา100ตัวเอาเดี๋ยวเดี๋ยว
ไหม มาละอ่ะ
มาเดี๋ยวพี่ครับพี่มีใครมีปูนขายไหมครับ
หน่อยอีกแล้วปูนอีกแล้ว
มีครับเอาเท่าไหร่ครับ
เอาดิ เอา30ถุงครับเป็นกี่บาทนะไอ้แทนพี่มีกี่ถุงอ่ะ
120,000
เลท 4,000นะ
โอเคครับพี่แป๊บนะผมไปกดตังค์ครับ
อ่าฮะ
โอเคเดี๋ยวรอตรงนี้
แล้วพี่คนไหนนะ
คนนี้
นี่เหรอ ไอ้ดีเลยพี่
น่าได้ดีเลย
109 109
มีใครมีน้ำเต้าหู้ขายบ้างพี่
เฮ้ยน้ำเต้าหู้เท่าไหร่วะ
เต้าหู้ถูกไอ้เหี้ยมันแจกมันเหมือนข้าวไอด
อะไร เรียกอะไร
ี
เรียกอะไร
206ครับ
206
พูดมา206ขอบคุณครับมามือยืนหน้าตู้รีวิวนี่แม่งมีแต่คนพูดเหรอ
A few moments later.
น้ำเต้าหู้
รับเกาะรับเกาะมึงโทรไปดิเกาะตัวละเท่าไหร่วะ
รับเกาะเออโทรไป
โทรไปดิ
มึงอะโทรไป
ไม่กูจะหาไม่กูจะหาเลทเกาะเนี่ย
นั่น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 เสียงแล้วนักบิดแล้ว
ได้เบอร์อะไร
เดี๋ยวกูบอกให้เบอร์69309มึง DM ไปนะ
9 เอาไม่โทรอ่ะ
9เออเดี๋ยว
โอเค
69309
69309เกาะใช่ปะ
เออรับกี่ตัวครับ
เอาเขารับอ่ะ
ก็รับถ้ามันรับเอากี่เท่าไหร่อ่ะเสนอ rate แล้วก็ให้มันเสนอ rate มา
โอ้เล่นเลยดีว่ะ
แล้วก็นัดเจอที่ไหนดีอะเลเบลก็ได้พื้นที่ไร้กฎหมาย
นาน
รับเกาะกี่ตัว
เสนอราคามาเลย
เลเท่าไหร่คะ
เฮ้ย rate 5,000 rate 5,000
ใช่เหรอ
มึงดู rate มึงดูทวิตดิ
อ๋อ
rate 5,000 5K 5K 5K
เล ท 5K
อุ้ยผู้หญิงด้วยเหรอหวานเจี๊ยบ
เออ
นั่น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 เลยตัวบิดง่ายเลยใช่ไหมเนี่ยแต่ว่า
ไปดูหลักการนี้มีเทรนนิ่งไหม
ไม่แต่ถ้าแม่งมีบาร์เนี่ยกูจะวัดไม้ล้านเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
เอ้ยมึงกิบปูนมาดิ
อะไรนะ
109
รับบัตรตีเนี่ย25,000ไม่มึง DM ไปดิว่ารับกี่ตัว รับเอ้ยรับยัง
เบอร์อะไร
กูบอกเบอร์11746
11746รับเท่าไหร่นะรับกี่ตัว
เออเอ้ยรับกี่บัตร เอ้ยรับกี่ใบ รับกี่ใบ
มันคืออะไร
บัตรเตรียมอาวุธที่อะไรก็ไม่รู้ก็ไม่รู้อ่ะ
อุ้ยเอามันขายเลย
เออว่ะมันขายนี่หว่าเฮ้ย
อ๋อ โทษครับ
ก็นึกว่า
ผิดเบอร์
เออผิดเบอร์ เฮ้ย22 เดิมพัน
ไปได้
นี่ DM ไปดิ DM ไปดิ DM ไปดิเฮ้ยมึงไม่ต้อง DM เดี๋ยวมึงเข้าไปเลย เดี๋ยวมันรู้เบอร์
เดี๋ยวมันได้ก่อนเดี๋ยวมันได้ก่อนเอ้ย
ไม่เดี๋ยวมันรู้เบอร์
มีกี่ตัวเอ้ยมันรับว่ะ
อะไรรับอะไร
ผู้หญิงอ่ะ
รับของเกาะ
เออ
เดี๋ยวดิ
ผู้หญิงไม่ผู้หญิงอ่ะเนี่ยมันมาทักมาแล้วเนี่ยว่ามีกี่ตัวคนเดิมอ่ะ
ไม่มัน rate เท่าไหร่นะ rate 5,000หรอมัน
มันบอกว่า4,500ไหว
ไม่
4,500 ได้ไหมเอา100
ไหม
ตัวเอาเดี๋ยวอุ้ยอุ้ย 450,000 450,000
อุ้ย อุ้ย
เอาดิ
450,000
ไม่ทั้งหมดกี่บาทนะ
ได้ครับได้ครับ
450,000
เออสูยบาทจี้
ได้ครับเจอ
ไม่เดี๋ยวมารับเกาะก็คือมันเป็นแก๊งนะ
เออก็มาเถอะไอ้เหี้ย กูหา เดี๋ยวกูหาซ่อมรถก่อนนี่ซ่อมรถที่ไหนวะเออกูมีที่ซ่อมอยู่
แก๊งอะไรอ่ะแล้วกลัวอะไรเราไม่ได้อยู่ตลอดเลย
ลงก่อนลงก่อนกูซ่อมรถก่อน
โธ่แต่ว่าเราอาจจะมาบิดอีกไม่ได้แล้วนะ
เออก็ปล่อยแม่ง
อยู่เลเวลล่างครับ
เบลล่างครับ
โอเคครับ
กรปอย่างเงี้ย
กรปกร หรือว่ายืนตรง ATM ก็ได้เผื่อมันกดตังค์
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฟรมมีอาการนะวุ้ย
หรือกูหันรอ
วิเชียไม่ใช่มันแก๊งเดียวกันหมดเลยไม่เอานะ
คนไหน
เฮีย
ก็ถามเลยว่าคนไหน
เอาโดนนะ คนไหนมันก็ถามในแชทดิ
กลัวอะไรมันยังไม่มีปืนไอ้เหี้ย
เออมึงวิ่งได้เว้ย
คนไหนคนไหน
ไอ้เฮียมันขับรถชนเราอะดิ
มาเถอะขับรถกูก็ตมเลย
คนไหนครับ
มันก็ดีไปเลย
ใช่มา
แทงบอลในเกมอะ
ตอบยัง
ไม่ตอบเฮ้ยเฮียมันดาที่ตอบนะเว้ยกูว่าแก๊งมันยุ่งชัวร์อะไรกูว่าแหละ
นั่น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 ออกลูกตัวเกียร์มันเคลียร์
ไม่ถ้ามัน
ไม่ ไม่ได้กลัว
รุ่นเยอะมึงก็ไม่ต้องขายให้มัน
ผู้หญิงเหรอวะคนไหนวะ ว้าย
เฮ้ย
ไม่ตอบแล้วเอา
มาแล้วมาแล้ว
ถ่ายรูปมาด้วยเป็นผู้หญิงสวยสวยสวยได้เลยได้เลย
อุ้ย อุ้ยบัง ตรง
ได้เลย
ตรงไหนวะ
ไหนวะตรงไหน
ตัวโง่เลยตีแจ๊สเลยเนี่ยตัวโง่เลยเนี่ย
เนี่ยด้านหน้านี่ด้านหน้านี่ด้านหน้ากู
ตรงไหนวะ
ไอ้ไม่เดี๋ยวกู ด้านหน้ากูเนี่ย
มึงอยู่ไหนอ๋อ
อุ้ยผัวมันแป๊บ
เอา
แป๊บแป๊บกูเช็คก่อน
ใช่เปล่า
หัวเดียวกันไหมหูเสีย
เออเออหัวเดียวกันแต่ไม่ใช่แก๊ง
เออไปไปไปออกเลยนี้เลยนี้เลยนี้เลย
มึง
ไม่ใช่
ก็บอกว่า
โดนนะเอาใช่
หรอก
ไม่
รู้ได้ไง
ไม่มึงไปข้างๆมึงก่อนพี่ชายหัวแดงครับพี่พี่ชายหัวแดงครับมีปูนขายไหมครับ
ครับครับ มีครับเอาเท่าไหร่ครับ
เอา30 ถุงครับพี่
อุ้ยยี่ผัวมันจริงด้วย
เอ้ยอย่าตกใจ
เท่าไหร่นะครับ
เอา30ถุงครับพี่
ได้ครับเลย4,000นะครับ
นะครับพี่เดี๋ยวผมไปกดตังค์แป๊บนะ
เฮีย
ไม่แล้วมึงไม่
มึงก็ไปหน้าตู้ดิ
ขายดิปะ
มึง ไม่มึงก็ไปถามผู้หญิงเลยว่าพี่รับเกาะใช่ไหม
เลยแล้วก็แป๊บนะครับบอกงี้เออ
เออ
อันนี้คนใช่คนที่รับเกาะใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ใช่
เดี๋ยวแป๊บนึงขายปูนแป๊บบอกงี้
แป๊บแป๊บแป๊บนะครับเดี๋ยวครับผมแป๊บนึงมาน้องน้องมานี่
เอ๊ะ
เรียกอะไรน้อง
มานี่ผมไม่เห็นตัวพี่อะ
เรียกอะไร
เลข206ครับพี่ดีอะไรอะ
มันมีจำกัดว่า 1109 109มันมีจำกัดว่าถือปูได้เท่าไหร่เท่าไหร่นะไอ เอาเท่าไหร่นะเอาเท่าไหร่
206 30ถุงครับ206 เดี๋ยวกูถอยรถให้
เอ้า เอาไม่ใช่
นั่น
206
อย่ากระตกกระตากดิเจ้าแม่
ไม่กูคิดว่ากูกดทิ้งเมื่อกี้
ขอบคุณครับไปแล้วก็
ไอ้คิดว่าเตรียมรถรอ
เดี๋ยวกู standby รอ
มาแล้วครับ
ครับ
เลข ID มึงบอกไปดิ
หน้าตู้ไหมพี่
ได้ครับได้ครับรับเท่าไหร่นะ
ไม่
กี่ถุงนะครับ
ร้อยตัวครับ
ให้มึงกิฟก่อนนะเนี่ยกูดูทรงแล้วเนี่ย
ร้อยตัว
ไม่
เอา
ร้อยตัว
พี่ก่อนอะไร ID
โอเคครับ
มึงก็บอกกระเป๋าดิ
ไม่ มึงกระเป๋าดิบอกเลย
บอกกระเป๋าก่อนเร็ว
กระเป๋า 109นะครับ
109
109เหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
ไม่มึงหันหน้ามาหากูเลยเตรียมวิ่งเลย
หันหน้าเตรียมวิ่งดิ
เออ
กว่า
หันอีกครั้งหนึ่งเออ
มันโอนว่ะ
โอนก็ช่างแม่งอ่ะกูให้อะไรมึง
450,000ก่อนโดนแมนก็กิฟให้เจ้าแม่ว่ะ
เข้ามาครับ
วิ่ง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 
วิ่งดิวิ่งดิ
ไปเร็ว ไอ้มันวิ่งตามมันวิ่งตาม
วิ่งมาวิ่งมา อีกฝั่งอีกฝั่งอีกฝั่งรถอีกฝั่ง รถอีกฝั่ง
ไป
ไอ้วิ่ง
ไป ไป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  อะไรอะไรเบอร์อะไร ไอ้เลขอะไรเลขอะไร
ไปมึงอย่าเพิ่งกิฟ
ดีก่อนดีลงน้ำลงน้ำลงน้ำเดี๋ยว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ลงน้ำเลยลงน้ำเลย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไม่ไปจำได้รถเหลือง
เออ
เดี๋ยว
แบบนี้ ตรงนี้แบบกูไม่รู้
ไม่เป็นไรมึงมันไม่เห็นมึงไง
เดี๋ยว
โอเค อุ้ยการทึมการทึม
แต่มองตรงนี้ดิกุ้ย
มันมาปะ
ตบมอแล้ว
มาดิ